ตอนนี้นะคะ ป้ากับลุงก็เดินทางมาใกล้จะถึงบ้านกกอกแล้วนะคะ ป้าให้ชมดูวิวทิวทัศน์สวยๆบ้านกกอกนะคะ ตอนนี้ มีภูเขา ภูเขาสวยมาก ท้องฟ้าสีคราม มีเมฆสีขาวลอยเป็นหย่อมๆลอยเป็น เอ๊ะ จะเรียกว่าอะไร เหมือนแพรไหม เหมือนปุยนุ่น เหมือนปุยฝ้าย เหมือนปุยเมฆ <laughs> มันก็คือปุยเมฆนั่นเองนะคะ ตอนนี้ให้ชมวิวทิวทัศน์ ทางที่จะไปบ้านกกอกนะคะ
คือเป็นสัตว์
นี่แหละ เปิดขึ้นมาเสียงก็สนั่นหวั่นไหวเลย
คลื่น
ไม่ เสียงลายเสียง
ไม่
อะไรเข้ามานี่แหละ เข้ามาที่เครื่องนี้ไง เครื่องนี้มันมีเน็ต สวยนะคะ วิวทิวทัศน์สวยงามมากๆเลยค่ะ ก็ให้ชมวิวทิวทัศน์ตอนกำลังเดินทางด้วยนะคะ มีเมฆขาวแล้วก็มีเมฆดำบ้างอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย ฤดูฝนอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ ฝนจะตกมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ทั้งที่ท้องฟ้าจ้าแบบนี้นะคะ โอ้โห พระอาทิตย์ส่องแสงจ้าเลยนะคะ ตอนนี้คุณลุงก็ทำหน้าที่ขับรถพาป้ามานะคะ ตอนนี้คุณลุงก็เป็นแอดมินกระท่อมชมจันทร์ช่วยป้าได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็ยังเป็นนักแต่งเพลงด้วย คุณลุงเป็นหลายอย่างมากนะคะเนี่ย ก็เดินทาง โอ้โห แดดส่องนี้ป้าไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรอันตรายกับโทรศัพท์หรือเปล่า ส่องตรงกับแสงอาทิตย์เลย ป้าขอเดี๋ยวก่อน ปิดก่อนเนาะ ลืมถ่ายเมฆเมื่อสักครู่นี้ขาวงามตรงนั้นไหม เอาไว้ตรงสวยๆก่อนเนาะ ว่าจะถ่าย ถ่ายไว้ ว้าว ท้องฟ้าภูเขา อันนี้ก็ให้ดูวิวทิวทัศน์ยามใกล้ค่ำนะคะ ตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงครึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้บ่าย 3 โมงครึ่ง เราเดินทางมา ใกล้จะถึงกกอกแล้วนะคะ ชมก้อนเมฆ ชมท้องฟ้า ชมภูเขาภูพาน
ไล่มาแต่สกล มาแต่พู้น แต่อุดร เป็นเทือกเขามาเรื่อยๆ ยาวมาเรื่อยๆ
โอ้ ทางโค้งก็เยอะ
ข้ามไปประเทศลาว
ตอนนี้ก็ชมวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆ นะคะ สวย ท้องฟ้าก็ ถ้ามันไม่มีเมฆเยอะ มันแสงแดดสว่างไสวแบบนี้ ท้องฟ้าก็จะเป็นสีคราม สวยสดใสทีเดียวนะคะ
เป็นเขา จะไกล
ชมท้องฟ้า ปุยเมฆ สวย ดูเมฆที่อยู่ข้างหน้าตรงนั้นสิเนาะ หายไปละ ตอนแรกมันสาม เรียงกันอยู่สามก้อน ลักษณะทรงสูงทรงกระบอกไหม ถ่ายไม่ทัน ชม